อายเซยสวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับพิงพิง เรานะคะจะมาเปิด five surprise นะคะทุกคน มีนี่ค่ะเป็นเหมือน แอล โอ แอล นะคะ เป็นของอย่างเดียวมี ห้า อย่างค่ะทุกคน อ่าก็จะเจอซิปนะคะ ตรงนี้ซิปตรงนี้น่ารักมาก แกะออกมานะคะ เชฟอืม อือ จึ๊บนี่ อืม มาแล้วนะคะ อย่างนี้ อ่ะเดี๋ยวเราก็เปิดไปต่อไปนะคะ นี่ทุกคนน่าเล่นมากทุกคน แต่เป็นอันใหญ่ค่ะ อย่างนี้ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ไม่เจออ๋อนี่ไงซิป เจอซิปแล้วค่ะทุกคน อืม อึ๊บทุกคน เก็บก่อนเก็บก่อน อึ๊บ อ่าเราขอวางขยะกันนะคะทุกคน อืม อ่า มันก็จะเป็นกลมกลมอย่างนี้ใช่ไหมคะทุกคน ก็จะมีด้านบนอยู่ตรงนี้ จึ๊บ แกะมา นี่ค่ะทุกคน one two three โอ้โอ้ทุกคนเปิดไม่ออก นี่ป๊อปหนึ่งแล้วทุกคน ยังไม่ป๊อปสองเลย ป๊อปยังไม่ป๊อปไม่ป๊อปอีก ป๊อป ป๊อปยังเออ ป๊อปแล้วทุกคน นี่ไฟเซอร์ไพรส์ค่ะ สอง สี่ห้าหกเฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าเออทุกคนห้าอย่าง อ่ะเรามาเปิดอันนี้กันก่อนนะคะทุกคน อ่าเทป นะโอ้ยทุกคนเหมือนจะได้สลามนะคะ เราได้สลามค่ะทุกคน นี่สลามสีขาวเป็นอย่างนี้ทุกคน สลามนะคะทุกคน นี่มีใบด้วยอย่างที่สองอันนี้ค่ะ ผมว่าจะไม่ได้สลามอีกนะ โอ๊ะคนหาที่เปิดไม่เจอ เอ้ยสลามแน่เลยทุกคน คือความเหนียวของมันใช่อะทุกคน โอ้ยโอ้ยไม่เปิดอันนี้ละ เปิดอันนี้ดีกว่านี่ เฮ้ยอันนี้น่ารักทุกคน เป็นแหวนค่ะ แหวนอย่างนี้ นี่ อาจอาจจะไม่โฟกัสอย่างนี้ เป็นแหวนนะอ๋อ ทันลายกับนิ้วเรามาก นี่อย่างนี้ สองอย่างนะทุกคน อย่างที่สามเราเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะคะทุกคนอันนี้ ลูกปัดค่ะทุกคน นี่ทุกคนถือว่าคุ้มไหมคะทุกคน คุ้มมาก ต่อไปอ่ะเราจะไม่รีบเอานี้ละกัน เฮ้ยมันต้องมีนี่ดิโค้ด มันไม่มีโค้ดให้เราเหรอ จริงด้วยมันไม่มีโค้ดให้เราเลย อ่าสองอันสุดท้ายค่ะทุกคน เอาไม่ออก เฮ้ยทุกคน เฮ้ยเราได้ นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว นี่น่ารักคุกคิง เฮ้ยเหมือนเราจะได้อันแรกหรือเปล่า นี่ก็เป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ อ่า นี่ rainbow rainbow นะคะ สิ่งสุดท้ายขอกราบทูลนี่มันเป็นสิ่งที่ดีๆหน่อย อึ๊บ อึ๊บ สิ่งดีจริงค่ะทุกคน ดีมากด้วย เราได้เป็น นี่ค่ะ ที่ตีอย่างเงี้ย ไอไอที่แบบลายหัวใจทุกคน นี่เดี๋ยวเราเปิดก่อน อ๋อ ทุกคนมันมัดนี่อยู่ก็ว่าทำไมเปิดไม่ได้ นี่อย่างนี้ อืมจ้ะ มันจะอย่างนี้ ทุกคนก็แรงเหมือนกันนะคะ เป็นอย่างนี้ประมาณนี้ทุกคน อ่าทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ บ๊ายบาย